นี่เปิดเพลงฟังเฉยๆนะไม่ได้ไม่อะไรนะ บอกก่อนต้องบอกก่อน
ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับผม
ใช่ใช่
เราแบบ
ไม่ได้ร้อนตัวด้วยไม่ได้ร้อนตัวด้วย
มีพิรุธนะ โอเค เพิ่มเสียงอีกนิดนึงได้ปะ
นิดเดียวใช่ไหม
<laughs> สาบานว่านิดเดียวอะ
อ๋อ
คือแบบประชดแหละใช่ปะ แบบกวนตีนแหละใช่
บ้าไม่ได้กวนตีเลยไม่มีเลย คนในครอบครัวก็ต้องดูแลแบบนี้ปะวะ หลังรีซูเปอร์ซูเปอร์ดิ จะมีใครอาหลานใครเลี้ยงถ้าดีที่ผมถามจริง
เพลงโคตรเพราะเลยอะแต่ถ้าเป็นคนร้องมันน่าจะเพราะกว่านี้อีกอะ
ก็บอกแล้วว่าเพลงอะไรไม่สำคัญอยู่ที่ฟังกับใครฮะ
เฮ้ยคิมิโนโตะ
อ๋อพูดร้องเองเหรอเมื่อกี้ไม่กดแล้วใช่ไหม
เอาเปล่าครับพอดีอ่านข้อความ นอกจากปวดท้องยังปวดแก้มอีกอะ งงชะมุดเลยอะ
อันนี้เปิดเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะ โอ๊ยจะ
ไม่ได้ว่าอะไรเออ
โอ๊ย ล้มเลยกู อยู่กับเรือเต็มอยู่กับท่าเรือ
คุณ เขาไล่เราเปล่าอะ
ทัน
รีเมืองเราคงไม่ได้เข้ามาแล้วนะ
พักแล้วใช่ไหมคะหรือไปนู่น
ใช่ครับน่าจะแวะไปเปิดกาชาที่นู่นอะ
อ๋อขอให้เกือบได้รถนะ
อืมไม่ได้แล้วครับ น่าจะไม่ได้แล้วแหละโคตรเกลือเลย
ขอให้เกือบได้รถไง
สภาพ
<laughs> อ๋อโอเอโอเอมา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 
เฮ้ยไม่อยากกลับประเทศเลยอ้อ อะไรอะ
เออเขาต้องวางสองรอบเนี่ย
ประเทศนี้มันก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย ประเทศอะไรก็ไม่รู้ขาวขาว
ประเทศขาวใช่เหรอ
ใช่ครับเสียงขาวขาว
ประเทศน่ารักเกิน
ประเทศอะไรก็ไม่รู้โคตรน่ารักเลย
คือ คือ ก็บอกแล้วไปอยู่ประเทศอื่นถ้าอยู่ประเทศนี้ก็น่ารักสุดแล้ว
คนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารัก เอาเปล่าร้องเพลงเฉยๆนะเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมไม่ได้พูดอะไรใช่ปะ
นะคะ ไม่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 ฮะ อะไร
ใจเย็นครับทุกคน ทุกคนมีเรื่องทุกคนได้ไงอย่าลืมดิ ไอ้ยผมหาชีวิตจริงเอาผมขอเป็นหลานก็ได้ หาอาคนหนึงเอ้ยหรือผมเป็นอาก็ได้หาหลานคนหนึงครับ หยอก หยอกหยอกหยอก งั้นก็พักผ่อนนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสเราจะได้เจอกันอีก
ครับ แล้วคุณจะอยากเจอเราอีกหรือเปล่าอะ
ถ้าอยากเจอสิคะ ใช่ไหมถ้ามีโอกาสเราจะได้เจอกันอีกเหมือนตอนที่เราเจอกันตอนนี้อะ เราไปเข้าหน่อยเดี๋ยว แล้วสมมติถ้าว่างๆแวะไปนู่นเดี๋ยว ไปถามหา
ฮะ
เดี๋ยวไปถามหาเดี๋ยวไปถามหา
ได้
ไปแอบดูดีกว่า
ฮะ ไม่ดีไปแอบจะได้เจอเหรอคนที่นู่นตั้งเยอะแยะ
ก็ถ้าจังหวะมันจะได้เจอมันก็ได้เจอไง
เอาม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 า
มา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 
เฮ้ยหอมจริง
เอามาเจอกันครับไปละ พักผ่อนด้วยนะ
ๆไปให้ไปได้ไหมอะ
เดี๋ยวกับประเทศก็ไล่เราเหมือนเดิม
ขอบคุณนะคะที่พาไปขายยาด้วยอะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับมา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 
ขอบคุณนะครับ
ไหนเอารถมึงลองมาลองขับดิ ไม่เอามึงจะเลี้ย มึงจะเลี้ยแล้ว
ไปเอาฝั่งนู้นดิเดี๋ยว ไปเอาฝั่งป้าเร็ว
พี่โทนี่สวัสดีครับ
เออดีน้อง
คิดถึงจึง
มึงดูพี่มึงมีสาวใหม่แล้วอะ
พี่กูเป็นนี่ลูกสนุกน้อง
เป็นลูกเป็นหลานเขาก็ต้องดูแลกันพี่ใช่ไหม
ถูกไหมโจพูดถูก
ใช่ครับ
พูดถูกพูดถูก
ใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อย่าย้ำครับอย่าย้ำเยอะ
เจอกันครับ
ใช่ครับ
มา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 
พี่มัง
เหรอไอวัยรุ่นพัทยาไอ้สัตว์
มึงหวัดดีพี่กูยังไอสัตว์หนอด
ไอ้เหี้ยออกเลย
สวัสดีครับพี่
เอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
เนี่ยสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดีน้องน้องถึงยะ
ใช่นอน
ไอ้ ใช่ครับ
เก่งๆพี่
สวัสดีน้อง
ต่อยเก่ง
เปลี่ยนทรงผมเหรอ
ครับ
เปลี่ยนใหม่ไง
มึงเกิดจะไม่ทักท้วงอะไรเลยเหรอ
เออ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายครับ มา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 
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่พักเลยอ่ะผมรู้ว่ากลิ่นตัวพี่หอมหอม
ใช่ครับคนหอมเลยอะ
ไว้เจอกันค่ะ
ก็ไม่รู้ครับคนหอมอะ
เวอร์ เจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับที่รัก
เฮ้ย เฮ้ย
อาหลานอาหลานเรียกกันได้ปกติ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
เจอกันครับเบฟ เออโอเค
ไอ้หน่อยจะเทรนนิ่ง
ได้